ดูดิว่าเราจะทำยังไง มองเห็นกันอยู่เนาะ สอยสาบรังกระดุมผ้าที่เราเจาะแล้ว ปกติแล้วอะ ช่างที่เก่งๆกันแล้วเขาจะเจาะ เจาะที่สาบ เจาะที่สาบไปในตัวเลยนะคะ เจาะสาบ ไม่ต้องสอย เนี่ยจะเป็นการ สอยด้านในของสาบ ตรง มองเห็นกันอยู่เนาะ คือตรงนี้สาบด้านใน ด้านนอกที่เราเจาะรังผ้าแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ เราจะใช้วิธีสอยกัน ปกติถ้าค่อยทำให้ลูกค้า เพราะว่าชำนาญแล้วเนาะ จะใช้วิธีเจาะ เวลาตัดสาบจะกิ้ง จะกิ้งรังกระดุมลงที่สาบแล้วก็เจาะอีกแบบหนึ่ง เจาะแบบไม่ต้องมีลิ้นค่ะ แบบไม่ต้องมีลิ้นของสาบอะ วิธีนี้ ก็จะใช้แบบใช้สอยเอา สอยสาบ เราเจาะรางผ้าแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะ นี่ค่ะ ทีนี้สาบตัวไหนเราต้องสอย ใช้วิธีสอย อันดับแรก เราทำตัวเสื้อเสร็จขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เนาสาบเลย เนาสาบให้เขาเรียบ วางกับโต๊ะ วาง เนาให้เขาเรียบ เขาจะได้ ดูดิว่าเขาย่นไหม เขารั้งเขาตึงตรงไหนไหม แล้วก็ใช้วิธีเนา เนารอบรังดุมเลยค่ะ เนายึดไว้ทุกรังเลยนะคะ เนารอบไปเลย ให้ครบทุกราง แล้วเราก็จะมาคลิป ใช้อย่างนี้เลยค่ะ ด้วยการคลิป ใช้มือเรารองสาบข้างในนะคะ ตรงนี้ คลิประวังนะคะ ระวังโดนลิ้นกระดุมที่เราเจาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำให้ครบทุกรังเลย ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ทำให้ครบทุกรัง ค่อยๆคลิปนะคะ ระวัง ระวังอย่าให้โดนลิ้นกระดุม กระดุมตัวนี้มีห้า ห้า ห้ารัง ทำให้ครบทุกรังนะคะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูชัดๆ พอเราคลิป เสร็จแล้วนะคะเราพลิกออกมาตรงด้านสาบเสื้อ ตรงนี้ จะเห็นรูตรงนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะมาตัดเป็นมุม เหลี่ยมอย่างนี้เลย ให้ครบทุกรางเป็นเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะเดี๋ยวก็จะวาดใส่กระดาษให้เพื่อนๆดูนะคะว่าตัดยังไง เดี๋ยวจะวาดใส่กระดาษให้ดู ผ้าลายอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวก็จะวาดใส่กระดาษนะคะเดี๋ยวจะวาดใส่กระดาษให้เพื่อนๆดู ชัดๆเลย รางกระดุมเนาะ สมมติว่านี่เป็นริ้นกระดุม ที่เราเจาะแล้ว ที่เราเจาะแล้วมีมีสองลิ้นนะ จะมีสองลิ้นอย่างนี้ เรา เราใช้มือคลี่ออกไปให้ลิ้นกระดุมเขาเปิดแล้วก็ตัดนะคะตัดใช้กรรไกรตัดมาตามยาวอย่างนี้เลย ตัดให้โดนสาบด้านล่างนะคะ ตัดให้โดนสาบด้านล่างให้มาถึงประมาณนี้ตัดยาวเลยนะคะ อันนี้ด้านขวางของกระดุมอันนี้ตามยาวของกระดุมนะคะเราใช้ตัดตรงกลางตรงนี้ นี่ค่ะตรงกลางของรังกระดุม ตรงนี้นะคะ ตัดไปเลยนี่ นะคะตัดไปพอเราตัดเสร็จเราก็พลิกกลับมา เราพลิกกลับมาด้านของสาบเสื้อ พลิกกลับมาของด้านสาบเสื้อ สาบเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว อันแรกที่เราตัดก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ที่เราตัดจะเป็นเส้นอย่างนี้ทีนี้เราก็จะมาตัดอีก เป็นขวางมุมขวางเป็นแยกอย่างนี้ ของสาบนะคะ ในส่วนของสาบนะคะ เราจะตัดให้เป็นกระบาดอย่างนี้ นี่ค่ะ เป็นกากบาทอย่างนี้เลย คือตรงนี้ อันนี้ตัดแล้วนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้เป็นกากบาทรูปนี้เลยนะคะ ให้เป็นกากบาทรูปนี้เลย เราก็จะมาสอยนะคะ ทีนี้เรามาสอย ใช้ได้เส้นเดียวก็พอไม่ต้องใช้ได้คู่นะคะ ใช้สอยเลยสาบที่เราตัดแล้วก็จะเป็นรูขึ้นโผล่มาอย่างนี้ เห็นนิ้วอยู่เนาะ นี่ค่ะ ใช้เข็ม ปลายเข็ม นี่ค่ะ พลิกเขาขึ้นไป ถ้าเราตัดไม่สุดเราก็ใช้ปลายกรรไกรกรีดอีกนิดนึงนะคะ นิดนึงพอค่ะ ใช้นิ้วกดเลยนะคะ ใช้เล็บเราจิกกดลงไป นี่ค่ะสอยกึ่งให้แน่นนะคะ สอยถี่ๆเลยค่ะ สอยกึ่งให้แน่น ถี่ๆเลย ค่อยๆตัก อย่าให้เขาจิ้มข้างล่างเยอะไปนะคะ เดี๋ยวจะเป็นรอยบุ๋มไม่สวยด้านนอก พอถึงมุมเราก็หันผ้ากลับไปเลย ตรงไหนที่หนึ่ง อย่างนี้เลยค่ะหันกลับค่อยๆตักทีละจุดนะคะ ผูกปมได้ให้แน่น เราก็จะได้รูปลักษณะนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่าผ้าเข้าลายนะคะเดี๋ยวก็จะวาดให้ดู เดี๋ยวก็จะให้ดู มุมที่เราตัดนะคะมุมที่เราตัด คือตรงนี้ที่เราตัดอะนะเราจะ พับใช้ปลายเข็มพับมุมแหลมเข้าเข้าไปด้านในประมาณนี้เขาจะเป็นรูปลักษณะนี้เราจะได้มุมลักษณะนี้นะคะ เป็นรูปนี้ นี่ค่ะ ด้านในของสาบเราจะได้เป็นรูปนี้เพราะเราพับมุมนี้มุมแหลมๆเก็บเข้าไป นะคะเราจะได้เป็นมุมนี้เลย นี่ค่ะ เราจะได้รูปสาบ ที่เราสอยรางกระดุมได้รูปนี้นะคะ เป็นรูปนี้กระดุมเราก็จะอยู่ตรงประมาณนี้อันนี้ในส่วนของสาบนะคะ ในส่วนของสาบ แล้วก็มาสอยรางต่อไปเดี๋ยวจะสอยให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ จะสอยให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งรางต่อมาอันนี้ที่เราสอยเสร็จแล้วเนาะ ดึงด้ายนาวออกก่อนนี่ค่ะ รางกระดุม อันนี้สาบด้านใน นี่ค่ะ ผ้าก็ไล่ลาย แล้วก็มาสอยรางถัดไป ถ้าเราขีบไม่สุดนะคะ เราขีบใหม่ได้นะคะค่อยๆขีบทีละนิดนึงอย่าขีบเยอะเดี๋ยวเขากว้างไป เขากว้างไปเดี๋ยวไม่สวย จะทำให้กระดุมหลุดหลวมได้ หาใช้ปลายเข็มผลักเขาเข้าไปใช้ปลายเข็มผลักมุมเข้าไปอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกด ใช้เล็บเรากดเอาไว้ แล้วก็ปักเข้าไปเลย สอยอย่างนี้เลย นี่ค่ะ นะ พอมุมแหลม นี่ค่ะจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ จะได้เป็นมุมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลยนะ ตัดเป็นมุมขนมสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันนี้ขีบไม่สุดเราขีบอีกนิดนึงเพิ่มเติม มือก็หัดทำอย่างนี้ไปก่อนนะคะแต่ถ้ามือโปรแล้วเขาก็จะใช้วิธีการเจาะสาบ เอาจริงๆแล้วก็ใช้วิธีนี้นะคะทำให้ลูกค้าก็ไม่ได้เจาะสาบหรอก ก็ใช้วิธีนี้เลย การสอยรางกระดุมผ้าก็มีหลายวิธีนะแล้วแต่เลือกใช้วิธีที่เราถนัด ทำแล้วก็ออกมาสวยก็เป็นอันใช้ได้ ให้แลดูงานเรียบร้อย สอยถี่ๆแล้วก็ผูกปมให้แน่นเลยนะคะ ผูกปมให้แน่นเลยจ้ะ ใช้ปลายเข็มนะคะ ปลายเข็มหรือก้นเข็มก็ได้แต่ก็จะถนัดที่ปลายเข็มเนี่ย ผลักเขาเข้าไปอย่างเงี้ยตรงมุม ผลักเข้าไปอย่างนี้ ใช้เล็บกดไว้เลย ใช้เล็บกดเลยค่ะ พอถึงมุม เราก็ทำเหมือนเดิมใช้ปลายเข็ม ผลักเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผลักเข้าไป พอถึงมุมเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะขออนุญาตหมุนผ้าอย่าเพิ่งบ่นนะคะ อย่าเพิ่งบ่นนะ ลายตานิดนึง ขีบไม่สุดแล้วก็ขีบเพิ่มนิดนึง ทำเหมือนเดิมค่ะผลักเข็มเข้าไปขับเข้าไปใช้ปลายเข็ม ดันเข้าไป ค่ะ สอยทีละขั้นนะคะทีละนิดละนิดดึงขึ้นไป เป็นช่วงๆเนี่ย คือมือใหม่อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ค่อยๆทำ พอถึงมุมเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะใช้ปลายเข็มผลักเข้าไป นี่ค่ะ กรีดเข้าเข้าไปอย่างนี้เลยกรีดเข้าไปเลยจ้ะ มีเสียงรบกวนกราบขออภัยนะคะ คึกคืนนิดนึง นี่เลยจ้ะ สอย พอถึงมุมเราก็ผูกปมได้ให้แน่นๆเลยนะคะนี่ค่ะ
คนละครึ่งลูกด้วยนะพี่พี่เอาทุกลูก
รางถัดไป ทำเหมือนเดิมค่ะใช้ปลายเข็มผลักเข้าไปเลยนะ อันนี้ขีบไม่สุดแล้วก็ขีบเพิ่มหน่อยนึง
ร้อยเดียวนะอันนี้ยังไม่ได้ตั้ง แต่จริงๆอันนี้อร่อยกว่า
ใช้ได้เส้นเดียวนะคะไม่ต้องใช้ได้คู่
ได้อ่ะ
เส้นเดียวพอ
ไม่เอาอ่ะ โลเจ็ด อะไร ก็ร้อยเดียวไงโลหกสิบโลเจ็ดลดไปสองบาทนี่คิดค่าปอกด้วย ปอกไหมล่ะ ตอบดิ ตอบเองก็ได้วะ ไม่รู้ ทำเองก็ได้
ใช้ปลายเข็มผลักเข้าไป
คนละครึ่งลูกป่ะ
กึงให้แน่นเลยนะคะสอยกึงให้แน่น
ด้วยนะแล้วก็คนละครึ่งใช้ อ๋อ พี่เขายกเค้ก
พอถึงมุมเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะใช้ปลายเข็มผลักเข้าไป ผลักผ้าเข้าไป
เอายังไงอ่ะเอาลูกเลยนะ เออ แกแกไม่รวยเลยเนี่ย
ผลักเข้าไปให้แน่นให้ให้สุดตรงที่เราขีบนะคะนี่ค่ะ ผลักเข้าไปให้สุดตรงที่เราขีบ
อันนี้มันลูกใหญ่
ถ้าเราขลิบไม่สุดตรงที่เราเย็บยึดของรังกระดุมเอาไว้นะคะเราขีบ
โอ้
เราใช้ปลายกรรไกรขีบเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
โลละหกสิบโล
เข้าไปอีกนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะหรอก
สามโล เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
ถ้าเยอะเดี๋ยวเขาจะรังกระดุมจะฟ้างไป
ใช้แล้ว
ทำเหมือนเดิมค่ะ
คนใช้มันกำลังโทรศัพท์อยู่
ค่ะ
ได้ได้นะ
ตรงมุมนี้เราสอยให้แน่นเลยนะคะตรงมุมตรงนี้
แม่มันนี่นะแม่
สอยให้แน่นเลย
โอเค
สอยให้แน่นเลยค่ะ
ขายแล้วก็ช่างเหรอโอเคได้เลย
รังสุดท้ายแล้ว
ใหญ่มากเลยนะ
สอยวิธีนี้เราจะได้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เราสอยสับ จะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
นี่โลโลแปด ผ่าแจงคู่กันเนี่ย นี่โลเก้า
ใช้ปลายเข็มดันเข้าไปเลยค่ะ
ร้อยสิบบาทใช่ไหมได้ เดียวนี่นะ อ้าวไม่บอกหนู บอกไหม บอกบอกป้าบอกไหม อันนี้ของหนู
ค่อยๆสอยนะคะ อย่าใจร้อนเกิน
อันนี้โลแปด
ขีดไม่สุดเราขีดเพิ่มเลยค่ะ ขีดเพิ่มเติมขึ้นไป เพื่อนๆมือใหม่ลองทำดูนะคะ วิธีนี้เริ่มต้นกัน เอาวิธีง่ายๆก่อน เราทำวิธีง่ายๆก่อนเริ่มต้นนะคะ ภาพอาจจะเบลอๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะกราบขออภัยด้วย พอสอยเสร็จแล้วเราก็ดึงด้ายเนาออกนะคะ ที่เรา เนารังกระดุมเอาไว้ที่เราเนาสี่เหลี่ยมอย่างนี้ไว้นะคะ เราเนายึดไว้อย่างเงี้ยดึงออกเลย อย่างนี้ค่ะ ทุกรังเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีสอยรังกระดุม สอยสาบรังกระดุมผ้า รูปทรงขนมรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มองเห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สาบนะคะ อันนี้สาบ อันนี้อันหนึ่ง อันนี้สาบ เรียบร้อยค่ะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมี การตัดเย็บแบบต่างๆ เดี๋ยวก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆดูทุกวันนะคะ จะพยายามลงให้ดูทุกๆวัน เพราะว่าก้อยทำงานทำเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ก็ทำทุกวัน เป็นชีวิตประจำวันของก้อย อันไหนที่ว่าเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ ก็จะพยายามอัดคลิป ให้เพื่อนๆดู แต่จะไม่ค่อยได้อัดทีเดียวหรอก แต่ส่วนมากจะเป็นไลฟ์สด เพราะว่าไม่มีเวลาตัดต่อ แล้วก็ไม่มีเวลาอัดให้เพื่อนๆเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม แบ่งปันกันค่ะ สวัสดี
เราถึงเข้าซอยเนี่ยแป๊บนึงนะ